ชอบดูหนัง
อืม
แต่เป็นคนดูไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ดูเรื่องหนึ่งอะดูหลายรอบมากอะพี่เพราะว่าหนูเป็นคนแบบว่าเอ๊ะ อันนี้อ๋อเหรอคือแล้วดูหนังแต่ละรอบอะรู้สึกไม่เหมือนกันเป็นคนแบบนี้
ยกตัวอย่างเรื่องนี้ที่ว่าให้หน่อย
ยกตัวอย่างเรื่องอะไรดีอะอย่างหนังหนูจะเป็นคนชอบดูหนังอินเดียตั้งแต่เด็กๆคือคุณแม่ชอบชอบหนังอินเดียแล้วก็ชอบพระเอกอินเดียคนหนึ่งซารุข่านคุณแม่ชอบแล้วหนูก็ชอบมาก ดูตั้งแต่เป็นเป็นแผ่นซีดีตั้งแต่เราเด็กๆเงี้ยค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าอ่านซับไม่เก่งพอตอนนี้มันมีแบบมีเน็ต Netflix ใช่ไหมคะมันก็จะมีหนังอินเดียแล้วก็ชอบเข้าไปดูแต่ทีเนี้ยเวลาเราดูอ่ะหนูจะเป็นคนอ่านหนังสือไม่ค่อยทันแล้วแบบมันแบบเร็วมากซับขึ้นเร็วมากเราก็จะแบบว่าต้องมา stop ดูแล้วโอ้โหไม่เข้าใจเลยอ่ะหนูก็จะต้องใช้วิธีไปฟัง spoil ก่อน <laughs> ไปฟัง spoil ให้เข้าใจสรุปเนื้อเรื่องก่อนแล้วมาดูอีกทีนึงอ๋อถึงจะเข้าใจแต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไม่ได้ฟัง spoil มาก่อนโอ้ยไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้
จะเป็นแบบนี้ <laughs> ถ้าเป็นหนังแบบฝรั่งหรือหนังอะไรที่มันต้องมีคำแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องอ่านตามอ่ะต้องไปฟัง spoil ก่อนไม่งั้นไม่เข้าใจงง
อ๋อเหรอ
ใช่
เจ๋งเจ๋งเออเป็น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 อีกอีกแนวหนึ่งเลยเช่นเช่นเรื่องอะไรเช่นเรื่องอะไรล่าสุดเนี่ยหนังอินเดียที่ไปดู spoil ก่อนแล้วค่อยมาดูเนี่ย
อ่าเช่นเรื่องหนูจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่มันจะเป็นเพราะว่ามันเป็นชื่อเรื่องภาษาของเขาอะแต่ว่ามันจะเป็นหนังหนังหักมุมซึ่งหนังอินเดียทำดีมากๆเกี่ยวกับหนังหักมุมเป็นอะไรที่หนูจับไม่เคยได้เลยแล้วสนุกมากเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่คุณพ่อเขารักลูกมากแล้วลูกเขาแบบไปไปเผลอฆ่าผู้ชายคนหนึ่งตายเพราะว่าผู้ชายคนนั้นจะมาข่มขืนเขาอะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อก็แบบว่าแล้วลูกเขาแบบเอาไปฝังเอาไปอะไรเงี้ยแล้วแบบวันตำรวจจะมาจับคุณพ่อก็วางแผนแบบเนียนเลยให้แบบตำรวจก็สุดท้ายตำรวจจับไม่ได้เรื่องแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้
<laughs> มีเรื่องอื่นอีกไหมอินเดียที่ที่จำชื่อได้
มีมีค่ะมีมีก็จะมี มีหลายเรื่องอ่ะชื่ออินเดียเราจำไม่ได้นะแต่ชื่อไทยมันจะเป็นพวกแบบไฟล้างไฟแบบว่าแรงแค้นข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นหนังเก่าเป็นหนังเก่าค่ะแต่ชื่ออินเดียหนูไม่รู้
ไม่เป็นอ๋อ
คังคูใบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคังคูใบก็ฟัง
อ๋ออ๋อ
spoil มาแล้วแต่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูตัวเต็มเลยยังไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องไปดูเพราะเขาบอกว่าดีมาก
ชอบฟัง spoil ก่อนเลย
ต้องฟัง spoil ก่อนไม่งั้นไม่เข้าใจถ้ามันเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังไทยนะคะ
เสน่ห์ของหนังอินเดียมันคืออะไรอ่ะนี่เรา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 
การเต้นการเต้นหนูเป็นใช่ค่ะแล้วก็หนูรู้สึกว่าหนังอินเดียเขาแบบเวลาเขาอะไรเงี้ยเขาจะเล่นหน้าเล่นตาเวลาเขาเต้นมันดูมีเสน่ห์ดีหรือว่าเพราะเราชอบเต้น
อ๋อเหรอ อ่า
มันก็เลยทำให้เราชอบแล้วก็ชอบดนตรีมันมีเพลงมันมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในขณะที่คนอื่นเขาเขาชอบอำว่าเต้นแล้วน่าเบื่อจังเลยเราไม่ใช่เราตรงข้ามเลยเราชอบ
เราชอบนะเราว่ามันมันมันเป็นเสน่ห์ของหนังอินเดียค่ะภาพยนตร์ที่มีเต้นด้วยอะไรเราก็ต้องนึกถึงอินเดียแล้วใช่ไหมคะแล้วเต้นอินเดียเต้นยากมากถ้าอะไรมันแบบเยอะมากมันเป็นศิลปะที่สวยงามค่ะ
แล้วได้มีการ adapt ให้มันเข้ากับผลงานของเรามั่งหรือยัง
ก็มีผลงานล่าสุดเพลงอย่าเกเรที่เป็นออกกลิ่นแบบอินเดียหน่อยๆเพราะว่าความชอบส่วนตัว
<laughs>
อย่าเกเรอย่าเกเรคันโดนเทบ่เทเดอย่าเกเร
ทีนี้หนังไทยบ้างหนังไทเราชอบหนังเรื่องไหน
อื อุ้ยหนังไทยนี่จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องที่หนูจะดูซ้ำไปซ้ำมาวนๆก็จะมีต้มยำกุ้งองค์บากแหยมยโสธรแล้วก็มีก้านกล้วย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างว
โอ้การกล้วยกล้วยกล้วย
ก้านกล้วย อันนี้คือชอบมากชอบจนแบบว่า ดูได้ตลอดพอนึกแบบนึกขึ้นมาปุ๊บก็คือดูดูแล้วก็แบบพูดตามตัวละคร
โอ้
<laughs> พูดได้พูดตามตัวละครต่างๆมันดูบ่อยอะค่ะพี่
ทำไมอ่ะ
หนูว่ามันมันน่ารักดีแล้วก็ดูได้ตลอดอะค่ะคือเราดูมาตั้งแต่เราแบบว่าอายุยังน้อยๆอยู่จนแบบปัจจุบันเรานึกถึงเออมันก็กลับมาดูก็ก็ยังสนุกอยู่แล้วทั้งภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองกลับมาดูแล้วก็ร้องไห้ตาม
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ฉันอินกับชบาแก้ว
ฉันอินใช่ฉันอินอะยิ่งฉากที่แบบว่าก้านกล้วยคือเดินออกมาตอนที่แบบว่าเขาจะกลับบ้านแล้วที่แบบว่าเขาแม่เขามาตามกลับอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะต้องออกไปสู้ให้เหมือนกับพ่อเขาอะไรเงี้ยแบบมันทัดใจมาก
เออเอออินกับชบาแก้วด้วย
ใช่น่ารักน่ารัก องค์บากค่ะ
ทำไมเราถึงชอบดูแล้วดูอีก
ชอบพี่จาด้วย ชอบพี่จากับพี่หม่ำด้วยแล้วก็เอาจริงๆชอบหนังบู๊นะคะ ชอบชอบอะไรเงี้ยแล้วคือเป็นคนซนตั้งแต่เด็กแล้วก็คือเป็นคนชอบปีนป่ายชอบซนชอบนู่นนี่ชอบแบบเล่นแรงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยชอบดูหนังแนวนี้แล้วแล้วพ่อก็ชอบ
อืม
คุณแม่ก็ชอบพี่จาด้วยแล้วเหมือนเราดูมาตั้งแต่เด็กดูมาแล้วก็พอปัจจุบันเรานึกถึงเราก็ยังอยากดูอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันมันไม่รู้เหมือนกันนะคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ดูได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นหนังที่มีเสน่ห์มากมันมีแม่ไม้มวยไทยมีการต่อสู้มีอะไรเงี้ยแล้วพี่จาเป็นคนที่เวลาแบบแสดงเวลาบู๊อะ
อืม อืม
ท่วงท่าอะไรเงี้ยค่ะสวยแล้วก็โอ้โหเล่นจริงมันแบบมันสุดยอดอะ เคยเจอพี่จาตัวจริงแล้วค่ะ <laughs> ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะคุณแม่ชอบแล้วหนูเองก็ชอบก็บอกพี่เขาว่าหนู ชื่นชอบพี่มากเลยนะคุณแม่พาไปดูต้มยำกุ้งในโรงอะค่ะพี่ที่โรงหนังพาต้าห้ารอบ
ต้มยำกุ้งเนี่ยนะ
ใช่
ทำไมทำไมมันมันเยอะกว่าองค์บากตรงไหน
<laughs> ก็ไปดูครั้งแรกแล้วอยากดูอีกในขณะที่มันยังอยู่ในโรงห้ารอบโรงหนังพาต้า <laughs>
ชอบอะไรมากที่สุดในต้มยำกุ้ง
เรียกว่าทุกอย่างอ่ะคือบทอะไรทุกอย่างมันมันลงตัวหมดทุกอย่างแล้วก็มีช้างด้วยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยอยู่แล้วเราเราหนูชอบช้างมากๆเลยนะคะแล้วก็เราชื่นชอบตัวนักแสดงนำค่ะอย่างพี่จาแล้วก็พี่หม่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การแสดงทุกอย่างอืม
อืม อืม แหยมยโสธร
อันนี้ก็ชอบมาก มันเรียกว่าแหยมเนี่ยเป็นหนังอีสานยุคแรกๆที่แบบบุกเบิกขึ้นมาทำให้แบบว่าหนังภาษาอีสานมันบูมเลยค่ะ คือคือเป็นหนังเรื่องแรกๆที่เราได้ดูเฮ้ย ภาษาอีสานมันมีเสน่ห์มากแล้วคือแบบคือหนังเรื่องนี้เป็นเหมือนหนังที่ความรู้สึกส่วนตัวนะคะเป็นเหมือนหนังที่ทำให้หนังอีสานมันมันมันกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบททุกอย่างอะไรมันมันมันแบบเฮ้ยคิดได้ไงหรือยังแบบว่าโอ้โหพี่หม่ำเก่งมากๆเลยคิดได้ยังไงแบบว่าทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยแล้วใครจะไปคิดว่าเออแต่งตัวย้อนยุคไปแบบชุดสีแป๊ดแป๊ดอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงในในแหยมอะเพราะทุกเพลงเลย
อ๋อ
แล้วเป็นฉากแต่ละฉากคือเป็นฉากจำหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวสิหาว่ากูบ่เตือน เข้าใจ ส้นตีน บักสัตว์
อีกสักเรื่องใช่ไหมคะหนังไทยเหรออ๋อมีเรื่อง ที่พี่แบงค์วงแคทเล่น ที่เป็นนักบาสอะค่ะ
ท้าชน
ใช่อันนี้ก็ร้องไห้เหมือนกันเรารู้สึกถึง มันเป็นความความรักของคือเขาเป็นคู่เล่นเป็นคู่แฝดใช่ไหมคะที่แบบว่าต้องต้องมาสู้เพื่อแบบเพื่อเพื่อคู่แฝดเขาอีกคนหนึ่งอะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความรักที่มันแบบมันบริสุทธิ์มันสดใสอะแต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยชีวิตของอีกคนนึงอะไรเงี้ยสุดท้ายอีกคนต้องตายอะไรเงี้ย
อืม
มันมันเออมันเราว่าอุ้ยซึ้งจังเลยอะหนูเป็นคนที่อ่อนไหวกับอะไรแบบนี้มากๆ มันก็เป็นเรื่องของ การเล่นเล่นบาสเขาเรียกว่าเป็นหนูอาจจะเรียบเรียงคำพูดไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะคะมันเหมือนกับไปเล่นบาสเถื่อนแบบหาตังค์อะไรเงี้ยแล้วกติกาเป็นเป็นการเล่นบาสที่ไม่มีกติกาคือสามารถแบบใช้กำลังได้เลยใครรอดก็รอดไม่รอดก็ก็ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งเราไม่นึกว่าเราไปดูเราจะอินขนาดนี้แค่อยากดูแอคชั่น
ใช่ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นหนังแนวนี้ด้วยซ้ำก็กดเข้าไปดูแต่มันพอดูครั้งแรกแล้วก็คือกลับกลับไปดูครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเอาจริงๆหนังที่เล่ามาทั้งห้าเรื่องเนี่ยดูซ้ำได้ตลอด
ดูซ้ำใช่ หนูก็เป็นคนแปลกแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่ทุกเรื่องที่เราจะดูซ้ำได้ตลอดใช่ไหมคะแต่หนังที่หนูพูดมาเนี่ยค่ะคือเป็นหนังที่หนูสามารถดูซ้ำได้ตลอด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  หนูอยากเล่นหนังบู๊
มีในใจ เหรอ
อยากเล่นแอคชั่น
อ่า
เพราะหนูชอบพี่จ่าพนม <laughs> หนูอยากเป็นแบบ
<laughs> เฮ้ย เรา เราชอบใครแล้วต้องเป็นแบบนั้นด้วยเหรอ
ไม่คือเราเองเป็นคนที่ห้าวๆอยู่แล้วค่ะเราเป็นคนชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอยากเล่นสักครั้งหนึ่งอ่ะหนูอยากเล่นแนวเนี้ย
อืม
ใช่ค่ะ